มากันนี้ครับวันนี้ครับ อยู่กับผมนะอยู่กับผมนะครับ เกษตร rungnirun นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพามาดูงัวนะครับ ดีแกนตองหนึ่งนะครับ นี่ครับ อายุ สิบหกเดือนครับ ตัวนี้เปิดราคานะครับ อยู่ที่สิบถ้วนนะครับ ต่อรองนะครับ หรือว่าหนึ่งแสนนะครับ ตัวนี้งัวนอกนะครับ สวยๆงามๆไหมครับ หนังหนานะครับ ขาใหญ่นะครับ ลำตัวใหญ่นะครับ สูงเท่าไหร่นะ
สูงร้อยสี่ห้า
สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับ สนใจนะครับตัวนี้ครับ ดีแกนตองหนึ่งนะครับ ราคาอยู่เปิดที่นะครับหนึ่งแสนถ้วนนะครับ หรือว่า สิบถ้วนนะครับ ต่อรองครับตัวนี้ครับ
ต่อรองได้
สนใจนะครับงัวอยู่ที่อำเภอห้วยแถลงนะครับ โซนนะครับ จังหวัดโคราชนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับ อันนี้เหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์นะครับ เป็นวัวนอกนะครับ ตัวนี้ครับ ดูนะดูหนังนะครับ ย่นๆเลยครับ ขาใหญ่มากครับ เนี่ยครับ เป็นวัวฟาร์มนะครับ ตัวนี้ครับ สวยมากเลยครับ หน้าโบ๊ทนะครับ โบ๊ทดำๆเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวราคานี้เปิดไว้นะครับ ที่ผมบอกนะครับ อยู่ที่ราคาแสนถ้วนนะครับ สนใจนะครับ ราคาอยู่ที่หนึ่งแสนถ้วนนะครับ ต่อรองนะครับหน้างานนะครับ เน้นชมตัวจริงนะครับ ยังไงก็มาชมตัวจริงก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ครับ สวยๆแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรนะครับ ไว้ใต้คลิปนะครับ สนใจนะครับ ราคาเปิดที่หนึ่งแสนนะครับถ้วนนะครับ ต่อรองนะครับ หน้างานนะครับ เน้นชมตัวจริงนะครับ ย้ำอีกครั้งครับ ลูก ตองหนึ่งนะครับ
แกนตองหนึ่ง
ดีแกนตองหนึ่งนะครับ หนังหนานะครับ ขาใหญ่ครับ สูงร้อยสี่สิบห้านะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ